โอ้ยเราคือเข้าร้านค้าโคตรนานเออมาเอ้า รวยจริง
เอาอยู่
คุณแบบอีกคือหัวดอ
ผมว่ายาวนะครับผมว่ายาวยาว
ยาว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 
ๆมา
ยาว
นั่นเยอะนะครับ
มาละ
ยาวยาวยาว
ตอนนี้
แล้วคุยแชทเพลินไปหน่อยโทษเลย เข้ายังเอ้ยระเบิดสามแยก
ยาวนะฮัลโหล
ยาวยาวยาวเป็นเพ
ระเบิดสามแยก
ระเบิดปะ
อนะครับยาวเป็นเพอนะครับ
ยาวคือลือยาวคือลือ
อย่าคือลือเลยเลย
ระเบิดปะ
รอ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 ช่วย
ยาวมาแล้วแล้วเปิดที่ไหนเด็ก
อย่าสมองนะอย่าสมองยาวนะเดี๋ยวมันวิ่งเข้า
คนยังมีอยู่
โอ้เอ้ยมีระเบิดปะปาได้เดี๋ยว
ไม่มีระเบิดแล้วเอาดิปาดเลยมาเอาดิช่วยปาดเลยไปดิ
เฮ้ยโห
เออเอาข้างมากลางโอ้กลางเข้า
มองเห็นเลยเลย
หัวล่างหัวล่างหัวล่าง
ดาวตัว
ตายหมด
อื้อหือ
ถ้าเป็นกูเมื่อก่อนนะอัก
ไม่ได้
รูดหมดเมื่อกี้
พี่มอสไม่ได้ผมนี่แย่เมื่อกี้นี้ตายไม่ได้ผมนี่ตายเลย
ไม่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 
ร้อยแล้วคุณจ็อกปล่อยกลางมา เฮ้ยกลางโดนระเบิดกลางโดนระเบิด
ไปบน
คนตายละ
บนมันมีอีกตัวนะ
ยาว เฮ้ย
ยาวยาว
เฮ้ยยาวก็โดนระเบิดยาวก็โดนระเบิดนี่
กลางสอง
เจ็บเจ็บ
กลาง
ยาวยาวช่วย
เออ
อีกตัว
หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายตายตัวเจ็บตายตัวเจ็บตาย
กลางอีกตัว
ใกล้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 หลังรถเนี่ย
เดี๋ยววัดให้เดี๋ยววัดให้มา เฮ้ย
ไปบนมัน
ตาย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเอาที่อะไรอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านมัน
เอ้ยเอา
เอ้า โอ
โอ้ยจะ
พี่จอ
้ my god
เป็นดีเราเลยเหรอ
โอ้ my god
ไม่โดนเลยมัน
แท้แด ไป
กลาง
ยาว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 ดูยาวหน่อยอุ้ย
เฮ้ยไวรัสโดด
โดด
โอ้โหเวลาเข้าแล้วมั้งเนี่ย
ตายแล้ว
กลางสอง
เหลือสี่นะสี่สี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณจ๊อกเจ็บมาก
บนเอไปเลยเดี๋ยววะเดี๋ยวนี้ให้
ตาย
การเจ็บ
เวลาตายแล้วตัวตัวหนึ่งอะ
ตุ่ม
เอ้ยสำเอ้ยไม่โดนได้ไงวะ นี่มันหลุดฟอร์มหลุดฟอร์มแล้วนะ
ยาวมีเหรอ โอ้โอ้โหเฮ้ยมุตะเมอ
สามแยก
เอเข้าแล้วอ๋อเอเอตายตัวท้ายเออ
อ่า
ผมก็แรงนี่อ่ะ
เอ้ยแล้วบอกไม่มา
อีสปอร์ต โอเค น
เลย
<laughs> มันลั่นยังไงนะ
นะ
ลั่น <laughs> ทำไมปืนมันลั่นน่ารักอย่างวะ เฮ้ย
เฮ้ยมายาวมายาวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเดิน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 ตายเออ ยาวหมดแล้ว เดินแล้วกูเดินแล้ว
เออ
อ๋อมาดิ
ไปบนมีตัวหนึ่งไปบน
แถบหน้าบ้านแถบหน้าบ้าน
เฮ้ยกูโดนอ้อ เอาดิเอาดิเออหมดแล้ว
เฮ้ยเอาดีๆ
เอาโอ้โห
เอาดี
โอ้
โอ้ย
ย
บีอาร์บี
พี่มาก็โทษอ่ะ
เอาบีอาร์บี ไอ้ยังจังอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเงียบเกินขึง
ไม่ได้เท่นะจริงๆนะ
ขึง เอ้ยยาวโอ้ย
โอ้แม่งเยอะจริงเฮ้ยกลับเอ้ยช่วยหน่อย
บอกไม่ทัน ยาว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 เดินแล้ว
มันเยอะมันเยอะเฮ้ย ช่วยหน่อยกูกัดอยู่กัดอยู่
เอ้ย เฮ้ย เอ้ยนี่มัน
ตายแล้วกูตายแล้ว
อีโบโสโครกยิงโคตรเวอร์เลยเฮ้ยอีโบอีโบจังหวะนี้เอ้ยอีโบ
โอเค ยาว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 
อีโบโคตรเอาอ่ะ ตัวตัวท้ายตัวท้าย
เฮ้ย
เดี๋ยว เอ้ย
ยาวยาวยาว
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเอาดี
ไม่เงยหน้ารอเลย โอเค
ดีดีอนาคุณ
อ๋อน่าเกลียดน่ากลัว
จูจูเลย ขอจีจี
ใช่เหรอจริงๆเหรอโอเกิน หาห้องเล่นยากเลยทีเนี้ย